เราเจอกับคามิกโอรอสต้นไม้ <laughs> แล้วเจอเจอตัวหลับอีกจูไนเปอร์ฟูชิกิโอ้โหแต่ละตัวนี่แบบโอ้ยทั้งถึกทั้ง แรงเดี๋ยวว่าตอนนี้จะรอดไหมนะเรากดมากับ ตี้ใน stream นี่แหละนะไปลุย ตอนนี้จะมันไหม skill นี้ ไม่โดนดักอะ อืม ได้ เวลสามอยู่เลย อืม ตัวนี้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 เออนั่น อืม เฮ้ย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 โดนตามโดนตาม อุ้ยเกือบไม่รอด โอ้โห เฮ้ยนิดนึง ได้อัพล่างเลยอะอัพล่างยากอะตอนนี้ ต้องฟาร์มก่อน พร้อมไฟปะ อืมอีกนิดนึงเออสวย อืมอืม เออ เออ โอ้โหยับ ตาย ตาย <laughs> เออ โอ้ยยับจัด เดี๋ยวเดี๋ยวโอลอสเดี๋ยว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 เออ โอ้มัน skill อันนี้พอดีอะ อืม ไล่โดนไล่ โอ้โหโดนลุม หนักงานหนัก งานหยาบเลย โอ้โหใครริวก็ต้านไม่ไหวอะ นาทีนี้ จะโดนปิดด้านบนไหมเรียบร้อย ฟูชิกิฟูชิกิ อืมให้ได้กดอันติ อืมคือไป เล่นตัวนี้มันมาก โอ้ยโอลอทุบโอ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้โห ติดหลับ โอ้ถ้าไม่ติดหลับเมื่อกี้โดนหนีออกได้อยู่แล้วนะต้นไม้นี่โคตรป่วน กดกดเลยกดเลย อ่ะโอลอสมา โอลอสไปไหน เออ เออเออ โอรสนี่แบบอย่างนั้นนี่เลยนะวัน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่โดน จะชุดแล้วกด skill ไม่โดน โอ้โห พุ่งเข้าไปทำไมเนี่ย ตายเลย แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้อุตส่าห์ใช้ speed ไม่ได้งัดเลย มันล่อนี่หว่าเมื่อกี้ อืม เป็นยังไงล่ะ เอ้ย สวย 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 ลมไป โอ้ยอมแพ้เฉยเลย โอ้อุตส่าห์ได้เลยโควต้า ยอมด้วยอ่ะโอ้ให้ชูดก่อนก็ไม่ได้ด้วยนะ ดูว่าจะได้กี่แต้มกันนะ เอ้ย สามร้อยสามสิบหก คิวคอนได้เอ็มไป วัน พี เอ็ม ที่ได้แปดสิบหกเองอะ่ะ มันโดนแบบติดทั้งหลับทั้งแบบ โอรส skill แบบโคตรปั่น ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณที่แบกด้วย ขึ้นไหม โอ้ยยังไม่ขึ้นคันหนึ่งเลย ชนะอีกตาหนึ่งจะขึ้นคันหนึ่งละ